รายการพบสถาปนิกผมวิชัยจิตต์เสรี วันนี้ผมจะมาเสนอซีรีส์ใหม่นะฮะซีรีส์นี้เกี่ยวกับการตกแต่งภายในซึ่งต่อจากซีรีส์ที่แล้วเกี่ยวกับการออกแบบบ้านภายนอกคราวนี้ผมจะมาเริ่มเลยนะฮะวิธีการตกแต่งบ้านเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยจะมีอยู่สองวิธี วิธีแรกเนี่ยโดยใช้มัณฑนากร หรือสถาปนิกวิธีนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะต้องพอมีงบพอสมควรนะฮะมันมันมีผลดีเพราะว่าส่วนใหญ่พวกมัณฑนากรหรือสถาปนิกเนี่ยจะทำเป็นรูปสามมิติมาให้ดูก่อนนะฮะทั้งวัสดุตัวจริงว่าจะใช้ตัวนี้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ตัวนี้ มันจะทำให้เราเข้าใจแบบ ก่อนที่จะสร้างจริงนะฮะเช่นถ้าเกิดเราใช้พวกพวก สถาปนิกหรือมัณฑนากรเนี่ยเราก็จะได้ตัวห้องที่มันสวยนะฮะเช่นพวกมีสกรีนสีที่มันเข้ากันทั้งหมด นะฮะมีพรมมีม่านมีอะไรเนี่ยสีมันจะได้หมดนะฮะพวกการตกแต่งส่วนอื่นพวกพ็อปต่างๆเนี่ยพวก รูปภาพรูปส่วนประกอบเนี่ย แจกงแจกันตัวเนี้ย เขาจะดูให้หมดนะฮะตัวนี้ก็เป็น ส่วนดีของการใช้มัณฑนากรหรือสถาปนิก แต่มีอีกวิธีหนึ่งนะฮะซึ่งซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็เป็นวิธีที่ผมก็ก็ว่างๆผมก็ทำเองนะฮะโดยที่เราตกแต่งกันเองได้ นะฮะตัวนี้เนี่ย จะใช้วิธีแบบงบน้อยหน่อยนะฮะก็ค่อยๆทำไป อย่างอย่างที่ผมที่ผมทำเนี่ย นะฮะก็ พื้นส่วนไหนที่มีปัญหาก็จะรื้อทิ้ง นะแล้วก็มาปูไป นะส่วน ผนังอันไหนเก่าแล้วก็ทาสีเอง นะเฟอร์นิเจอร์ทุกวันนี้มันก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ที่เราไปซื้อสำเร็จได้แต่เราต้องเหนื่อยในการประกอบนิดนึงเราก็เอามาประกอบนะฮะส่วนเฟอร์นิเจอร์ พวกโซฟาพวกนี้พวก ผ้าเพิ่มตัวนี้มันสามารถที่จะเปลี่ยนใหม่ได้ นะฮะสีเสือพวกเฟอร์นิเจอร์ก็สามารถทำทำใหม่ได้ตัวนี้ก็ ก็สวยตามอัตภาพนะฮะแต่ก็ก็พอไปไปวัดไปวาได้นะเพราะว่าตัวนี้ก็พอใช้ได้นะฮะ ถ้าเกิดผู้ใดนะฮะหรือท่านผู้ชมทั้งหลายเนี่ยถ้าเกิดยังสงสัยพวกการตกแต่งพวกนี้สามารถ inbox เข้ามาถามได้นะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ดูในคลิปต่อๆไปของการตกแต่งภายในครับ